อ่า Award Stack Heist วันนี้เราจะมาพาทำไหนเนี่ย Chemical Master อ้าวเฮ้ย What the fuck เราจะมาพาทำ Criminal Mastermind กันนะครับผมเหมือนอาชญากรปล้นนะครับผมเป็นแบบเลเวลสูงสุดของการปล้นเนาะโอเคมาเรามาเริ่มไฮหนึ่งกันเลย ใช่ไหมคุณผู้ช่วยนาย
ไม่รู้ ก็ไม่อยากรู้จักด้วยครับ
แต่งตัวอย่างกับเอ็ม ซี โคตรเท่เลย ก็ตั้งแต่เออเฮ้ยรถมาแล้ว ก็ทีมเดิมตั้งแต่ไฮหนึ่งถึงไฮห้าเปิดสองคน และคนที่เปิดไฮสองก็ต้องเป็นคนที่เปิดไฮหนึ่งใช่ไหม คนใดคนหนึ่งในสองคน คนที่เป็นหัวห้อง
ใช่เป็นหัวเป็นหัว
โอเค ทำไมรถมันช้าจัง เมื่อไหร่เลสเตอร์จะมาเปลี่ยนรถวะเนี่ย ผ่านมาหกปีแล้วไอ้สัตว์ ตั้งแต่สองพันสิบห้าในสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว
แล้วผมต้องทำกับพี่ทอยนะโอ้เฮีย
ใช่
ทำอะไรนะครับ วิ่ง สิบ คืออะไร โอ้โฮ เบรกอย่างงี้ ซื้อมาจากไหนเหรอครับ? <chuckles>
<laughs> มันเป็น โอ้โห กบินนี่ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว เมื่อคืน meeting ด้วยกัน
ชื่อโออะ
รอสิบอะนะ
ยังหาใช่
What the fuck
<laughs> โออะ
มันจะโดนแบนช่องไหมเนี่ยโดน report แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะ สิบสิบคืออะไร มีสิบมีโอนี่รู้สึกเสียวๆแล้ว
มีคนหาขอให้พาหาเงินด้วยพี่บอกดีว่าไม่
ใน
อะไรขอให้ผ่าน
บอกไม่ว่างก็พอแล้วไม่มันดูยังไง
<laughs> ว่าหาเงินนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยากมีตังค์ซื้อมาร์คสอง
โอเคเอาเลย เอาเลย กดเลย
ก็ไปบอกเขาว่าไม่
ในนี้มีใครสมัครสมาชิก OnlyFans มั่ง
อืมอ่าทำไมอ่ะพี่จะดูเหรอ
ไม่ ๆถาม ไม่ พี่ พี่มีดิส
มีเหรอ
ฮะ
ขอไอดีพี่หน่อยดิ
มีอะไรนะ
ดิส OnlyFans อะ
เอ้ย ผมขอไอดีพี่หน่อยดิ
ของใครอ่ะ ของใครพี่ของใคร
อ่า มันเยอะเอ่อ
สมัย
เยอะหมดเลยอะ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่การ
ไม่ ไม่ได้ซื้อครับ มันเป็นดิส เขาเรียกอะไรอะ แชร์กัน สอบถามกัน
โอ้
ก็คือจะถาม
แล้วเต็มป่ะพี่
ฮะ
แล้วเต็มไหมแบบเป็นแบบเต็มไหม
เต็มเลย อ่า ถ้าเป็นวี
หรือว่าเป็นช็อต
ไอ พีก็คือ อืม
ร้อยเอามาพี่บอส
แมว
คนละร้อย
ไม่ แต่ถ้าเชิญเพื่อน ถ้ามีเพื่อนแบบสายนั้นก็ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ไง
มันคืออะไรอ่ะ
อา มีคนไม่รู้จัก OnlyFans สินะ
มันเป็นพรีเมียมอะครับ
โลก
โอเคครับผม
เนี่ย
ต้องต้องไปส่วนตัวถ้าเปิดในดินนี้น่าจะแตก
อะไรแตก
ไม่แตกไม่แตกคุณไปลงห้องสิบแปดบวกดิ
ไม่ไม่ไม่ว่าเด็กมันเยอะเกิน
ให้คุณไปลงห้องสิบแปดบวกได้คุณมองเห็นไหม
อ่ามันต้อง stream ไงฮะถ้าให้ผมเชิญเข้าไปมันจะ
มันก็สุดเลยของจริง
นายจะเริ่มเลยไหมเนี่ยหรือว่าทำอะไรก่อน
ที่จริงรถมันก็สวยนะเดิมๆเหมือนพวก แบ็กแมนอะไรเงี้ย
ใครถาม
พูดให้ฟัง
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วว่าสีโฟมมันต้องทำยังไง
แข่งห้าสิบรอบครับ
แข่งชนะห้าสิบรอบ
โอเคมามาต่อ final กันเลย ไอซ่าซับ final easy to play ช่วยครู ดี ซี ดี เอช ครูในตำนานครูในอดีตเข้ามา เล่นช่วย จบ จิบลาสนะครับผม
เออพี่ แล้ว
ว่าว่า เออลืมบอกในอัปเดตใหม่มันจะมีไอ้เห็นปะเห็นตรง Wi-Fi ปะมันไม่ใช่ Wi-Fi นะมันจะเป็นปุ่มพูดในเซิร์ฟอะถ้าเกิดว่าคุณตั้งไว้มันน่าจะขึ้นอยู่อัปเดตใหม่มันขึ้นเลยอย่างเช่นเนี่ย
กด N
อ่าอย่างเช่นผมพูดในเกมกด
กด N
N ปั๊บเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นสัญญาณเนี่ยที่จริงมันไม่ใช่ Wi-Fi นะแต่มันเป็นสัญญาณที่ผมพูดผมพูดในเกม
ใช่มันมันเป็นไมค์มันเป็นไมค์เรา
ใช่มันเป็นไมค์ในเกมครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะโอเคประมาณนั้นแหละ ไหวแล้วโอ้ยไหวแล้ว
ถ้าเราทำตอนนี้อะถ้าทำแบบไวๆอะ speed นะ
อ่า
สี่ทุ่มก็น่าจบแล้ว
เฮ้ยพี่ต้องพักพี่บอกว่าพี่อยู่ร้านขายของถูกไหม
ก็เหมือนกันพี่ผมก็ต้องไปทำงานส่ง
เออ สี่ทุ่มไหมทัน เริ่ม
เอาอ่ะเดี๋ยวต้องไปทำงานส่งต้องไป
สี่โมงเย็น เลยสี่ทุ่มไม่กี่ชั่วโมง
เขียนงานส่งอีกเยอะ ยิงเลย พี่ยิงได้พี่ก็ยิง
หมดยัง
ไอ้คันนี้ ยิงอยู่อืม หมดแล้ว ปกติไอ้นี่ยิงนั่นแหละง่ายดี
เออนี่ไงพี่พี่ทอยถามนายเลยดินาย
easy
ไม่
รถ ใส่ transmission แล้วไอ้หลอดไอ้นั่นมันเต็มแล้วอะถ้าใส่เทอร์โบอีกมันจะเร่งขึ้นได้อีกว่ะ
ไวขึ้นเลยพี่ ไม่จริงๆอ่ะเธอไม่ไม่คือเทอร์โบอ่ะที่เขาให้ใส่มามันจะมีแบบ พวกแบบการปลดล็อกสีบางชนิดอะพี่เป็นการออกตัวด้วยเทอร์โบอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะคือใส่ไปเถอะมันมันคุ้มอยู่แล้วแหละไม่ใช่ คือเทอร์โบอ่ะคือ transmission มันเต็มแล้วแต่เราใส่เทอร์โบเพราะแบบเวลาเราไปแข่งรถเงี้ยเราจะออกตัวไวกว่าคนอื่นถ้าคนอื่นไม่มีเทอร์โบนะ ไอไอพวกไฟที่ออกมาตายเอ่อตอนขับรถออกอะพี่มันจะแบบไอปึ๊ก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 อะ ไอที่เป็นไฟออกมานั่นแหละมันก็จะไวขึ้น
อารมณ์เหมือนเล่นเกมงูอะไร <laughs> เหมือนเล่นเกมงูในโทรศัพท์เลย
อืมก็สงสัยอยู่ถ้าสมมติคนไม่มีไม่มีเงินอย่างเงี้ยมันจะใส่แล้วมันก็เปลืองใช่ไหมพูดถึงถ้าเกิดเราไม่มีตังค์
ใช่
ใส่อะไรพี่
เทอร์โบไงพูดถึงเทอร์โบอะ
โมอ๋อ
ที่ว่าทานที่ว่า transmission เต็มแล้วอะ มันจะใส่เทอร์โบอีกไหม
ใส่เป็นผมผมก็ใส่อยู่ดีแหละคือใส่ไปเถอะรถมันจะได้ไวกว่าคนอื่นเขา คือแค่ transmission อ่ะมันมันรู้สึกว่ามันไม่พอไงส่วนตัวมันไม่พอแล้วอะไรของมึงเนี่ย เอ็น พี ซี
เห็นไหมฮะผมมีพลังวิเศษเมื่อกี้แมกนิโต อยู่ดีๆรถแม่งก็ดูดเข้ามาหาเฉยเลย
ไม่มันอยากกวนตีนเราเฉยๆไม่ใช่หรอก
แอสตามันดูดให้ป่ะพี่
เฮ้ยไม่ใช่แอสตามัน Valorant what the fuck
เราเราไปวาง skill มัน อ๋อ
เป็นถังอันนี้
เอาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาสิคุณ คุณเป็นคนแฮกไม่ใช่หรอ
cutscene cutscene
เอากด G สิคุณผมเข้าไปไม่ได้ เอา
กดตีแล้ว
กด G เข้ามาแต่ผมยิงกล้องให้เข้ามาเข้ามา
กดแล้ว
อ่าแล้วก็ยิงพื้นไปเรื่อยๆนะครับยิงพื้นไปเรื่อยๆ โอเค แต่ยิงคนนะยิงแค่พื้นพอ
แสดงว่ามันก็ทำแค่สะสมแพลทินัมมาดิ
ใช่แสดงว่ามันก็นับไปเรื่อย
หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองพี่พี่ต้องวิ่งกับผมพี่ถอด
ๆได้ได้ได้
ถ้าผมวิ่งแซงพี่ทอได้ก็แสดงว่าน่าจะได้แล้ว
เสาไฟฟ้าหนึ่งต่อไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวมันมันจะเกิดมายืนข้างไอ้นี่สะพานพี่รอดู
โอ้ย สวยละ โอ้ย what the fuck
อ้าวเชี่ยอ๋อคนละเซิร์ฟ
อะไรคนละเซิร์ฟ
นี่มันอยู่คนละเซิร์ฟตอนเปิดไม่ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวคุณขึ้นรถแล้วก็เอารถมาเตรียมรับผมเลยครับตอนนี้
เซิร์ฟเดียวกัน
cutscene ออกแล้วครับผม
ขึ้นเลยนะ
คัตอ่าตอนนี้ cutscene ออกแล้วไปขึ้นรถรถรถคุณลูมาสเลยครับผม
ขึ้นแล้วครับ
เอารถมารับผมใกล้ๆเลยตอนนี้ cutscene แล้วครับผม ไปเลยครับ เฮ้ยกลับหลัง <laughs> มุกปะเนี่ย ไปเลยครับ
จริง
มีคนเล่นมุกปะ
ที่เป็นเม็ดขาวๆอะครับ
ไม่ครับ
ปกติไม่เล่นมุกเลยปกติเล่นอย่างอื่น
เอ้ย what the fuck ไปแล้ว Elite Challenge ไปแล้ว
คะแนนเต็ม
ตายแล้วเหรอ
<laughs> เปล่า Elite Challenge Elite Challenge ไม่ใช่
อ๋อ อีเลย
Criminal Mastermind เอาเลยชนอะไรตรงไหนมันชนได้เอ้ยปึ้งสวยครับผม ยอดครับผม เออแล้วคุณการขับเฮลิคอปเตอร์เป็นปะ
ขับเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับขับเป็นไหม
โนหนึ่งครับ
โอเค งั้นก็ให้
พี่ไปขับเครื่องบินปะ
ไม่ไม่ไม่ให้พี่ทอยไปเข้าคุก
ใช่ผมเดี๋ยวผมเป็นเอ่อ
ใช่ใช่
officer ให้พี่อะขับเครื่องบิน
What the fuck ไม่ได้
เครื่องบินผมขับก็ได้นะ
ก็เดี๋ยว
ขับได้หมดอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างแล้วคุณก็ขี่ไปเลย
เพราะว่า
พี่อะพี่พี่บอสพี่อะขับเครื่องบินส่วนผมอะเป็นคนคุมนักโทษ
ฮะ ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอา
ผมชอบตำแหน่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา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 
มาแย่งแล้วมาแย่งหน้าที่กันทำ
ไม่ผู้คุมนักโทษมันสนุก
ไม่เป็นพี่คุมเธอพี่ขอร้อง
อืม อย่าหยุดร้อง
เฮ้ยโอเคเอ้ยพี่นายค่ะพี่นายพี่นายให้ผมขับเถอะนะ
หยุดหน่อย
ก็ผมเชิญแล้วพี่รีบรับเลย
คะ เออพี่นาย โดน disconnect ไม่ได้สัก
อะไรวะเนี่ย
ดิโอเคไปปล้นกล่องโง่ๆมาอันหนึ่ง กล่องไม่ตั้งร้อยก็กล่อง แต่ก็ไปปล้นแค่กล่องเดียว
เชิญแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รอตีนู้นนะครับผม It's the first time ก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ
เชิญแล้วเหรอยังไม่ขึ้นเหรอ
โอเคพาสเสร็จไปแล้วมาดู
เชิญสิพี่อะไรเนี่ย
Elite Challenge กันเรา fail แน่ๆ
มันไม่ขึ้นวะ
โอเคขึ้นละ
นะครับผม
เชิญแล้ว
วู้ first time คุณได้เพิ่มถูกปะคุณ first time อ่ะน่าจะได้เพิ่มแสนหนึ่ง โอ้หกนาที what the fuck
รีใหม่นะ
ไม่ต้องรี โอเคประมาณนี้แหละ Easy Elite Challenge